สวัสดีครับผมตุ้มบ้านพระเครื่องพระเครื่องเก่าเก็บพระเครื่องเก็บสะสมบูชา นำมาให้ท่านเลือกหาเลือกชมท่านใดชื่นชอบอยากเช่าบูชาเชิญทักมาได้ที่ ID ADUL8989 เบอร์โทร 0982709093 หรือจะสแกน QR Code ID Line ผมมาที่หน้าจอทักทายมาได้เลยนะครับชื่นชอบองค์ไหนครับ รายการละ200 บาทส่งให้ฟรีทุกรายการนะครับ วันนี้เป็น EP 39 ครับมี 28 รายการครับ ไปที่รายการแรกเลยครับ วันนี้ไปค้นเจอพระ มาหนึ่งเล่มครับ อยู่ในเล่ม ยังไม่ได้ดูเลยว่ามีพระอะไรมั่งเอามาเรียงเรียงแล้วก็ลง คลิปเลยนะครับสำหรับ EP นี้ครับ เป็นพระที่เก็บไว้ ตั้งแต่อยู่พิจิตรครับ ไปองค์แรกเลยครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อเงินครับ ฝังตะกรุดครับนี่ครับฝังตะกรุด2ดอกไม่ทราบเป็นตะกรุดอะไรนะครับ นี่ครับด้านหลังครับเป็นยันครับ โภคทรัพย์ปิดตา น่าจะปิดตาโภคทรัพย์หลวงพ่อเงินครับ นี่ครับ ปิดตาโภคทรัพย์หลวงพ่อเงินมีฝังตะกรุดครับ รายการต่อไปครับ ครับเป็นซุ้มกอเป็นเนื้อโลหะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้ครับมีตัวอักษร นี่ครับกพถ1235แล้วก็มีนี่ครับ นี่ครับสัญลักษณ์ สมโภชกรุงรัตนโกสินทร์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับ ครับไปเจอมาเราดูกันพร้อมๆกันเลยนะครับ EP นี้ครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพระพิจิตรแล้วก็มีพระอย่างอื่น ที่เก็บใส่สมุด เป็นเล่มไว้นะครับ หลวงพ่อเพชรพิจิตรครับ ครับ นี่ครับ ปี28ครับ ครับหลวงพ่อเพชรพิจิตรครับ รายการต่อไปเป็นเหรียญครับ เหรียญพ่อเงินบางคลานครับเหรียญพ่อเงินบางคลานเหรียญกลมครับนี่ครับด้านหลังครับ ครับ วัดศรี สุวรรณโคสิตาราม บ้านน้อยนี่ครับปี27ครับนี่ครับ ปี27ครับ รุ่น1ปี27ครับ ต่อไปเป็นเหรียญอันนี้ตามสภาพครับสึกหน่อยครับไม่ทราบหลวงพ่ออะไรนะครับนี่ครับ งานผูกพัทธสีมาวัดช่องแสมสารอันนี้โอ้ปี2511เลยครับ ครับปี11เลยครับเหรียญตามสภาพนะครับ ครับอันนี้ผมเก็บไว้ผมจำไม่ได้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับ รายการต่อไปเป็นเหรียญครับ นะครับ ครับ EP นี้อาจจะช้าหน่อยเพราะว่า ผมเพิ่งเอาออกมาจากเล่มเลยนะครับนี่ครับบางอันก็ไม่ทราบว่าหลวงพ่อเลยนะครับ นะครับที่ลึกในงานฉลองสมณศักดิ์พระ ครับท่านชมเอาครับผมก็ จำไม่ได้ครับปี ครับขยายท่านดูครับ ครับ ปี16หรือ06นี่แหละครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อเตียงวัดเขาลูกช้างครับ นะครับ ครับ รายการต่อไปครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อไปครับวัดท่าหลวง จังหวัดพิจิตรครับหลวงพ่อไปครับครับ เป็นเจ้าวาด วัดท่าหลวงสมัยผมเด็กๆเลยครับ ด้านหลังเป็นยันครับเหรียญสวยกริบเลยครับ ครับหลวงพ่อท่านเป็นเจ้าวาดตอนที่ผมยังเด็กมากเลยครับยังวิ่งเล่นอยู่ในวัดอยู่เลยครับนี่ครับ ได้มาก็เก็บไว้ครับ รายการต่อไปครับเป็น ชมไปพร้อมๆกันนะครับ เพิ่งออกมาจากเล่มเลยครับหลวงพ่อลาภครับ หลวงพ่อลาภวัด บางเพียน วัดบางเพียนพิจิตรครับ ปี40ครับหลวงพ่อลาภวัดบางเพียนครับ ท่านใดเก็บสะสมอยู่หรือรู้จักหรืออยากได้ไว้บูชาทักมาเลยครับ รายการต่อไปครับ เหรียญ หลวงพ่อนาค พระครูสังวราธิคุณ หลวงพ่อนาค ครับ นี่ครับปี15ครับปี15เลยครับผมจำวัดไม่ได้ครับนานมากเลยครับเก็บไว้นานแล้วครับ ครับ หลวงพ่อนาคครับ รายการที่10ครับเป็นเหรียญ รุ่นสร้างสะพานปี37เป็นหลวงพ่อเงิน รุ่นสร้างสะพานวัดหัวดงนะครับปี37หลวงพ่อเงินด้านหลังเป็นหลวงพ่อพิษครับ หลวงปู่พิษ วัดหัวดงอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรครับ ครับ รายการต่อไปครับ หลวงพ่อพิษครับ เหรียญหลวงพ่อพิษวัดขมัง จังหวัดพิจิตรปี39ครับ หลวงพ่อพิษวัดขมัง ครับ รายการต่อไปครับ อ๋อ อันนี้ก็เป็นเหรียญสร้างสะพานอีกเหรียญหนึ่งนะครับเมื่อกี้อัลปาก้านี้ทองเหลืองครับ สร้างสะพานวัดหัวดงปี37ครับ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อพิษครับ ครับเหรียญเดิมๆเลยครับเก็บไว้เดิมๆเลยครับนี่ครับ ครับตัดก็เหมือนเดิมๆเลยครับนี่ครับตัดมาแบบนี้เลยครับ รายการต่อไปครับเป็น พระพุทธชินราชครับ พระพุทธชินราช วัดวังทองครับปี14ครับ นี่ครับ ปี14เลยครับอันนี้ ครับ รายการต่อไปเป็นเหรียญพระ ลีลาครับ นะครับด้านหลังมี ตัวอักษร อยู่ครับ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อเตียงวัดเขาลูกช้างครับนี่โหหลวงพ่อเตียงครับ หลวงพ่อเตียงเกจิดังของจังหวัดพิจิตรเหรียญสวยกริบเลยครับเก่า ท่านใดรู้จักเก็บสะสมหลวงพ่อเตียงเชิญเลยครับ รายการต่อไปครับ นี่ก็เหรียญหลวงพ่อเตียงครับวัดเขาลูกช้างครับ เหรียญหลวงพ่อเตียงวัดเขาลูกช้างครับ นี่ปีอะไรเอ่ยอันนี้ไม่ได้บอกปีครับด้านหลังครับนะครับ ครับเพราะผมแกะออกมาชมกันให้ท่านเลือกชมเลือกหาเช่าบูชาพร้อมๆดูพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับ EP นี้ นะครับ เป็นเหรียญที่อยู่ในสมุดผมเพิ่งแงะออกมาได้ จะทยอยลงนะครับ นะครับก็มีเล่มหนึ่งก็น่าจะ100 กว่าเหรียญนะครับ หลวงพ่อเตียงวัดเขาลูกช้างครับ รายการต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ นะครับไม่ทราบปีไม่ทราบรุ่นครับ ครับ ครับ ใต้ฐานครับ รายการต่อไปครับเป็น หลวงปู่ทวดครับ หลวงปู่ทวดเป็นเหรียญกลมครับด้านหลังเป็น เสด็จพ่อร.5พระปิยมหาราชครับ นะครับเหรียญก็สภาพใช้ครับตามสภาพครับ ครับ รายการต่อไปเป็นเหรียญครับ อันนี้หลวงอ๋อน่าจะเมื่อกี้น่าจะมีเหรียญหนึ่ง หลวงพ่อ ครับผมจะพยายามเหรียญนี้ชัดหน่อยครับ นะครับ ครับปี26ครับ เมื่อกี้น่าจะมีอยู่เหรียญหนึ่งนะครับด้านหลังเป็นหลวงพ่อเตียงครับ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อเตียงครับนี่ครับน่าจะเป็นเหรียญเมื่อกี้แต่ว่าอันนี้สภาพ ดีกว่านะครับผมก็ยังไม่ได้ดูเลยครับ ครับอีกอันหนึ่งสภาพใช้ครับอีกอันหนึ่งสวยหน่อยครับตามสภาพครับตามสภาพครับ เตียงเขาลูกช้างครับ รายการต่อไปครับเป็นเหรียญ ก็เหรียญพ่อเตียงอีกครับโอ้ ครับ ปี31ครับเหรียญหลวงพ่อเตียงครับ วัดออกวัดดงกลางครับ ครับด้านหลังเป็นหลวงพ่อปุ่น วัดดงกลางพิจิตรครับ ครับ รายการต่อไปเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ โอ้นี่ครับ มีพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินติดมาอยู่ 3-4 องค์นะครับติดอยู่ในเล่มนะครับ ครับ นี่ก็ไม่ทราบปีไม่ทราบรุ่นครับ ครับ รายการต่อไปเป็นเหรียญครับ <coughs> หลวงพ่อเตียงอีกครับ <coughs> น่าจะเหมือน รุ่นน่าจะรุ่นเดียวกันครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับบางองค์บางรุ่น บางปีผมก็เก็บไว้หลายเหรียญแล้วก็ใส่ ในสมุดไว้ครับใช่ครับรุ่นเดียวกันครับ เหรียญนี้จะสวยกว่านิดนึงก็ตามสภาพนะครับครับ สายหลวงพ่อเตียงทักมาได้เลยครับ รายการต่อไปครับ อ้าวมินี่มาอีกเหรียญแล้วครับนี่ครับ นี่ครับหลวงพ่อเทิมหรือเปล่าถ้าผิดพลาดขออภัยนะครับปี26ด้านหลังเป็นหลวงพ่อเตียงครับ โอ้ นี่ครับชุดนี้มี3เหรียญเลยครับ รายการต่อไปครับ ครับด้านหน้าเป็น พระประธานด้านหลัง หลวงพ่อเหลือวัดหงส์ อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรโอ้นี่ปี19เลยครับหลวงพ่อเหลือวัดหงส์ครับ วัดหงส์ก็เป็นวัดที่ดังอีกหนึ่งวัดของพิจิตรนะครับนี่ครับ หลวงพ่อเหลือ รายการต่อไปครับเป็น หลวงพ่อเงิน ออกวัดวังตะโกครับ เหรียญสี่เหลี่ยมหลวงพ่อเงินออกวัดวังตะโกด้านหลังเป็นหลวงพ่อพิษ วัดขมังครับนี่ครับ ครับเหรียญค่อนข้างสวยเลยครับ รายการต่อไปโอ้อันนี้ก็ยังอยู่ในซีลอีกต่างหากครับ หลวงพ่อเงินครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินด้านหลังเป็นปีอะไรเอ่ย นี่ครับปี24ครับ วัดหัวดงครับ นี่ครับ รายการต่อไป เป็นเหรียญครับ หลวงพ่ออะไรเอ่ยครับเหรียญนี้ จะใช่หลวงพ่อเตียงไหมเอ่ย ขอ ชัดๆโอ้เป็นองค์พระแล้วก็เป็นรูปไก่ข้างล่างนะครับ ด้านหลังครับ เสาห้าปี36หลวงพ่อพิมพาวัดหนอง อะไรสักอย่างนครสวรรค์อ๋อน่าจะหลวงปู่พิมพานครสวรรค์นะครับ วัดหนองตะงูหรือยังไงนี่แหละครับผมไม่แน่ใจผิดพลาดขออภัยครับหลวงปู่พิมพาครับ นะครับหลวงปู่พิมพา นครสวรรค์ นะครับ รายการต่อไปครับเป็นเหรียญ อันนี้จะ หลวงพ่อสาครครับ หลวงพ่อสาคร วัดเขาลูกช้างด้านหลังเป็น หลวงพ่อเตียงครับเอามาหลวงพ่อเตียงอีกหนึ่งเหรียญแล้วครับวัดเขาลูกช้างปี42หรือ52 53ครับปี53ครับครับเหรียญสวยๆเลยครับท่านใดที่สะสมหลวงพ่อเตียง ครับ ครับ รายการสุดท้ายที่28สำหรับวันนี้อยู่ในกล่องเลยครับหลวงพ่อเงินครับ วัดบางคลานไม่ทราบปีนะครับนี่ครับเดี๋ยวออกจากกล่องดูครับ ท่านใดทราบรู้จักมักคุ้นอยากได้ไว้เช่าบูชาเชิญเลยครับ ครับ นี่ครับ อันนี้อยู่ในกล่องเลยครับมาจากวัดเลยครับ ด้านหลังมีตัวเลข15ครับ15แต่ไม่ทราบออกอ๋อในกล่องเป็นวัดบางคลานครับเป็นวัดบางคลานครับ ครับ ครับ ครบทั้ง 28 รายการสำหรับวันนี้แล้วนะครับ ท่านใดถูกใจองค์ไหนอยากได้องค์ไหนไว้เช่าบูชาทักมาได้เลยครับ ID ADUL 8989 โทร 0982709093 สแกน QR Code ทักมาพูดคุยทักมาติชมทักมาแนะนำต้องทำยังไง แต่เรื่องแสงไฟผมต้องขออภัยเป็นอย่างสูงครับ เพราะว่าผมเครื่องไม้เครื่องมือยังไม่ค่อยทันสมัย ยังมือใหม่ ค่อยๆปรับปรุงไปนะครับ ท่านใดภาพเบลอภาพไม่ชัด ทักมาครับ ผมจะถ่ายรูปชัดๆ ส่งไปให้ท่านพิจารณา ชื่นชอบค่อยเช่าหาบูชากันนะครับ ครับ ท่านใดชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเตือนเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ ขอบพระคุณล่วงหน้าครับสำหรับ EP 39 EP นี้ผมขอกราบลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ครับ ชื่นชอบทักมาตามนี้เลยนะครับ นะครับ ครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านแข็งแรงร่ำรวยปลอดภัยจากภยันตรายใดๆทั้งปวง สวัสดีครับผม